สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาทัศนศิลป์ 5 นะคะ ในชั่วโมงนี้เรื่องหัวข้อที่เราจะเรียนก็คือ printing time นะคะ print ในที่นี้นะคะหมายถึง การพิมพ์ภาพนะคะ 5 ในทางศิลปะเราจะพูดถึงในเรื่องของศิลปะภาพพิมพ์ ศิลปะภาพพิมพ์คอนเซปต์ของมันก็คือการพิมพ์ภาพนะคะ โดยที่เราจินตนาการสร้างภาพขึ้นมา โดยอาศัย ตัว แม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์เนี่ยเป็นตัว ให้กำเนิดลวดลายต่างๆนะคะ สังเกตจากหน้าจอจะเห็นว่าภาพพิมพ์เนี่ยคล้ายกับจิตรกรรมมากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้แต่ ถึงแม้จะคล้ายกันแต่ภาพพิมพ์ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือถ้าเป็นงานจิตรกรรมหรืองานวาดภาพเนี่ยเราสร้างผลงานมา1ชิ้นก็ยังเป็นต้นแบบแบบนั้น1ชิ้นอาจจะวาดอีกครั้งได้ไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นศิลปะภาพพิมพ์แล้วก็นะคะก็สามารถที่จะสร้างผลงานที่มีลักษณะเหมือนเดิมซ้ำๆหรือพูดง่ายๆว่า Copy ผลงานออกมาได้มากกว่า1ชิ้นนะคะ คราวนี้ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของแม่พิมพ์นะคะแม่พิมพ์มีอยู่4แม่พิมพ์นะคะหนึ่งแม่พิมพ์ผิวนูนนะคะคือการที่ทำให้ตัวแม่พิมพ์นะคะเกิดเป็นร่องนะคะออกมาโดยวิธีการอาจจะเป็นการเซาะให้เกิดเป็นร่องหรือการกดให้เป็นรอยนะคะต่อมาแม่พิมพ์ร่องลึกแม่พิมพ์ร่องลึกก็คือการกดแม่พิมพ์นะคะเซาะให้เป็นร่องลึกลงไปนะคะส่วนอันที่3แม่พิมพ์ผิวราบก็คือการสร้างแม่พิมพ์บนบริเวณผิวที่ราบเรียบนะคะอาจจะใช้การวาดลงเป็นสีเป็นลวดลายนะคะลงไปในแม่พิมพ์ที่เป็นผิวราบๆแล้วหลังจากนั้นก็นำกระดาษมากดทับนะคะ หรือจะใช้วิธีการเข้าเครื่องก็ได้นะคะเพื่อรีดให้ตัวแม่พิมพ์กับกระดาษนะคะแนบชิดติดกันนะคะแล้วตัวกระดาษนะคะก็ดูดซับสีขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าแม่พิมพ์ผิวราบอันสุดท้ายแม่พิมพ์ฉลุ นะคะแม่พิมพ์ฉลุคือการเจาะนะคะทำให้เป็นร่องนะคะแล้วจากนั้นก็ใส่สีลงไปในร่องนะคะ ตามลายที่เราฉลุไปนะคะก็จะเกิดเป็น ลวดลายตามภาพนะคะ แม่พิมพ์ฉลุเนี่ยนะคะนึกง่ายๆก็ในปัจจุบันที่นิยมกันก็คือ เป็นสกรีนเสื้อนะคะการสกรีนเสื้อที่เราใส่อยู่ทุกวันเนี่ยนะคะในชีวิตประจำวัน ขยายความนะคะแม่พิมพ์ในวันนี้ที่เราเน้นมากที่สุดคือแม่พิมพ์ผิวนูนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบตรงระหว่างแม่พิมพ์ผิวนูนกับแม่พิมพ์ร่องลึกแม่พิมพ์ผิวนูนกับร่องลึกก็คือการเซาะให้เป็นร่องลักษณะคล้ายกันเลยนะคะแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือแม่พิมพ์ผิวนูนเนี่ยนะคะก็จะ มีการทำให้เกิดสีในบริเวณที่มีนูนที่สูงขึ้นมานะคะ อย่างภาพตัวอย่างนะคะ จะเห็นเป็นพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินอมเขียวนะคะ ส่วนนั้นจะเกิดสีขึ้นมานะคะ หรือกลิ้งสีทับลงไปนะคะ แต่ถ้าเป็นสำหรับแม่พิมพ์ร่องลึก ส่วนที่เกิดสีจะเป็นอยู่ในร่องนะคะ ในร่องที่เซาะลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อแตกต่างของแม่พิมพ์ผิวนูนกับแม่พิมพ์ร่องลึกค่ะ นะคะแม่พิมพ์ผิวนูนคือเป็นสิ่งที่เราจะเน้นกันในวันนี้นะคะ แม่พิมพ์ผิวนูนก็คือสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาโดยการ กดหรือเซาะให้เป็นร่อง ซึ่งแม่พิมพ์ผิวนูนในวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยไปพร้อมกันนะคะ แม่พิมพ์อันนี้จะใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นะคะ อันดับแรกเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อน คราวนี้มาดูหน้าตาวัสดุอุปกรณ์นะคะ อันแรกกองโฟมนะคะ ต่อมาเราประยุกต์ใช้สีโปสเตอร์นะคะ อีกอันนึงก็คือตัวที่ทำให้เกิดลายคือเราใช้ดินสอหรืออุปกรณ์ที่มีลักษณะปลายแหลมนะคะ สามารถใช้ในการวาดภาพได้นะคะ ต่อมาก็คือกระดาษนะคะ สิ่งสำคัญ อีกอันนึงก็คืออุปกรณ์ในการตัดค่ะ คัตเตอร์หรือกรรไกร อีกอันนึงที่สำคัญแล้วขาดไม่ได้ก็คือแปรงหรือลูกกลิ้งหรือพู่กันนะคะ ตัวที่จะมาทาสีหรือกลิ้งสีบนแม่พิมพ์ของเรา step ที่2นะคะ เราก็ต้องเตรียมโฟมค่ะ ในที่นี้คือของเราจะเป็น กล่องโฟมนะคะ และนำมาตัดนะคะ ให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม พร้อมที่จะวาดเป็นแบบนะคะ พร้อมที่จะกดให้เป็นร่องเป็นแบบนะคะ และส่วนที่เราไม่ใช้เราก็จะตัดออกนะคะ คราวนี้มา step ที่3ก็คือ การนำแผ่นโฟมที่เราตัดไว้นะคะ มาเจาะหรือมากดโดยใช้ดินสอหรือของปลายแหลมนะคะทำให้เกิดร่องโดยที่เราต้องออกแบบไว้นะคะ มา step ที่4นะคะ การทาสีก็คืออาจจะใช้พู่กันก็ได้ ถ้าเราไม่มีลูกกลิ้งนะคะ ตามภาพเราใช้พู่กัน หรือใช้แปรงหรือใช้ฟองน้ำในการทาหรือระบายนะคะ บนลงแม่พิมพ์ของเรา ใน step ที่5นะคะ เราก็จะได้ตัวแม่พิมพ์แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เอานำกระดาษมานะคะ มาเพื่อ ทาบบนแม่พิมพ์นะคะ แล้วเราจากนั้นเราก็ใช้วิธีการ กดทับนะคะ หรือรูดนะคะ ให้กระดาษกับแม่พิมพ์เนี่ยค่ะ มันแนบสนิทกันเพื่อที่กระดาษจะได้ดูดซับสีจากแม่พิมพ์ขึ้นมานะคะ เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆดึงกระดาษออกจากแม่พิมพ์ออกมานะคะ พอเราดึงออกมาแล้วนะคะ จะก็ออกมาเป็นภาพแบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างในภาพเห็นไหมคะเป็นภาพแมวออกมานะคะ อันนี้คือลักษณะของแม่พิมพ์ผิวนูนนะคะ แล้วด้านซ้ายมือจะเห็นว่าอันนี้คือตัวอย่างให้ดูว่าแม่พิมพ์นะคะ ที่ทำมาและผลงานที่ออกมาสังเกตจะเป็นลักษณะ กับ ด้านนิดนึงกับซ้ายกับขวาสลับกันนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมแล้วตัวแบบตัวลวดลายออกมาเหมือนต้นแบบ ตามที่ได้บอกไว้เลยนะคะ สรุปกระบวนการพิมพ์ภาพนะคะ จะมีภาพอยู่ 3 กลุ่มหลักๆนะคะ ภาพ A ภาพ B ภาพ C นะคะ เริ่มจากภาพ A นะคะ ก็จะเตรียมวัสดุที่เป็นกล่องโฟมนะคะ แล้วก็มาตัดให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จากนั้นก็นำมาวาดนะคะ วาดโดยการ ใช้ดินสอวาดไปด้วย แล้วก็กดให้เกิดลายไปด้วยนะคะ แล้วก็นำ ลายที่เราได้กดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปภาพออกมาก็มากลิ้งสี จากนั้นนำกระดาษนะคะ มากดทับนะคะ เพื่อให้เกิดร่องรอยออกมาเป็นภาพนะคะ ตามลักษณะภาพ A เนาะ ส่วนภาพ B ก็เช่นเดียวกันค่ะ ใช้วัสดุที่มีลักษณะ ปลายค่อนข้างแหลมขึ้นมานิดนึงแล้วสามารถกดได้นะคะ กดลงไปให้เป็นร่อง เมื่อกดเป็นร่องเสร็จแล้วจะเห็นว่าภาพกึ่งกลางจะเป็นการกลิ้งสีลงไป จะเป็นหลายๆสีกลิ้งทับกันนะคะ จากนั้นนำตัวแบบนะคะที่กลิ้งสีแล้วไปกดที่กระดาษนะคะ แล้วเมื่อกดเสร็จแล้วออกมาภาพก็จะมีลักษณะตามในรูปเลยนะคะ ภาพสุดท้าย นำมาค่ะ ภาพ C นะคะ ภาพ C ก็จะให้เห็นกระบวนการในการเอาเศษวัสดุเหลือใช้ เช่นโฟมนะคะ มาทำให้เป็นลวดลายแล้วก็กลิ้งสีทั้ง 3 ภาพก็เป็นลักษณะกระบวนการในการทำแม่พิมพ์ผิวนูนนะคะ ท้ายที่สุดของการพิมพ์ภาพนะคะ ก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บกวาดในส่วนที่เราได้ทำเลอะเทอะไว้ แล้วก็อย่าลืมล้างมือนะคะ ให้สะอาดหลังจาก การทำงานค่ะ